แม้เนื้อหาเราอาจจะละเอียดกว่าลึกกว่าเล่า
หวัดดีค่ะเพื่อนเพื่อนวันนี้เนาะ
ในมุมที่คนอื่นไม่ได้เล่าโดยต้องแคร์ว่าคนมีปัญหาอะไร
คราวๆเนาะชีวิต
สองคือแตกต่างในส่วนของการนำเสนอ
เราก็ต้องดำเนินไปใช่ไหมคะวันนี้
นะครับอาจจะนำเสนอรูปแบบใหม่เช่นอาจจะใช้การ์ตูนแอนิเมชันหรือการนำเสนอแบบนั่งพูดคุยกันสองคนแบบนี้ก็ได้หรืออย่างไรก็ได้
มีเนื้อสัน มีเนื้อสันวิจะทำ Braten มีเนื้อสันมา ก็จะใส่เครื่องปรุง
สามนะครับผมก็คือแตกต่างในกลุ่มเป้าหมายครับผมเช่นสมมุติว่าเราทำคลิปสอนปลูกเฟื่องฟ้าเหมือนเดิม
ซอสหอยนะคะกำลังฟัง แล้วก็ เนื้อหมูเราจะทำ Braten เนื้ออบเนาะถ้าเป็นบ้านเราเรียกเนื้ออบเนาะ
นะครับถ้า เราคนทั่วไปอาจจะจับกลุ่มอย่างเช่นว่าคน
เราก็จะใส่นะ กระเทียมใส่ผักอันนี้ใส่ไปแล้ว
ชอบปลูกต้นไม้อย่างนี้นะครับ
ใส่กระเทียมสดไปเลยนี่
แต่ว่าเราเนี่ยสมมติว่าเราจับกลุ่มเป็นแบบว่า
เราก็จะเอามีดมาซะ
จับกลุ่มเป็น คนที่อยู่ในหอพักวัยรุ่นเป็นนักศึกษา
มีดมา ฟักมีดมากรีดกรีดกรีดให้เนื้อมันเข้า
นะครับถ้าเราจับกลุ่มนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องพยายามเล่าในมุมที่ว่าถ้าเราปลูกเฟื่องฟ้าในสถานที่จำกัดที่คือในหอเนี่ย
ไม่รู้จะยังไงนะเอาเนื้อมากินแล้วก็ อันนี้นะคะกระเทียมที่หั่นเราก็จะ
เราจะปลูกอย่างไร
มุดมุดลงไปเลย
นะครับแล้วก็คนที่อยู่ที่หอพักนักศึกษาเนี่ย
กระเทียมที่หั่นแล้วก็อันนี้เครื่องปรุงไปดูวิธีการทำ
ต้องการมีความประหยัด จะมีวิธีการทำกระถางตัวเองได้อย่างไรเนี่ยเห็นไหมครับผม
เนื้ ออบนะคะจะ
มันแตกต่าง
ใส่โถนี้อบ
จากกลุ่มที่เราเลือกนะครับ
นี่ก็จะหมักด้วยกระเทียม
นะซึ่งแล้วแต่เราเลยครับว่าเราจะเลือกกลุ่มไหน
กระเทียมนี่เห็นไหมคะกระเทียม
เอากลุ่มที่เราเนี่ยมีความถนัดความเชี่ยวชาญก็จะทำให้เราเนี่ยโฟกัสได้ง่ายเลย
อันนี้ก็จะใส่ลงไปในหม้อ อันนี้กรีดแล้วกรีดแล้วเอามีดกรีดแล้วก็เอา
นะครับเพราะว่ายิ่งเราโฟกัสแคบลงครับผมแคบลงแคบลง
เราก็จะ ฟัก อยู่กระเทียมฟัก
สิ่งตามมาคือคู่แข่งก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลงไปเช่นเดียวกันครับ
<laughs> เสียบกระเทียมนะ กดลงไปในเนื้อหมูนะคะกรีดแล้ว มีดกรีดแล้วก็จะเอากระเทียมกดลงไปเลยค่ะ
เมื่อเราสำเร็จจาก สอนปลูกเฟื่องฟ้าสำหรับนักศึกษาแล้วเนี่ย
เห็นไหมกระเทียมกดลงไปแล้ว
สำเร็จคือเริ่มมีคนติดตามคนรู้จักแล้ว
กดลงไป
เราก็ค่อยขยายไปกลายเป็นสอนปลูกเฟื่องฟ้าสำหรับ
เอาให้มิดๆเลยนะคะ ส่วนผักนี้เราก็จะใส่ไปในโถ
สมมุตินะเด็กมัธยม
เปลี่ยน
สอนปลูกเฟื่องฟ้าสำหรับเด็กวัยทำงาน
จากโถนี้เราก็เข้าเตา
ขยายขยายเป้าหมาย
อบ ตอนนี้วิวิตั้งไว้ประมาณร้อยเท่าไหร่
ของเราก็จะ
180 1 ชั่วโมง
ลามไปเลย
นะคะ ไป
นี่คือรากฐานของผมที่จะ
เดี๋ยวไปปรุงก่อนมันจะ
แบ่งปันในวันนี้นะครับ
ไม่ทันกินไปปร
นะยุคนี้อย่างที่ผมบอุกครับเนื้อหาหลักๆเนี่ยมันไม่แตกต่างกันแล้ว
ง กลับนะคะ อบไว้ตั้งแต่
นะครับเราสามารถเลือกได้จาก 3ข้อนี้ทุกคนลอง
อบ หมักแล้วก็เอาลงในโถตรงนี้นะคะมีน้ำ
ครับเพราะว่าเราทำอะไรที่มันเหมือนเดิม
ซอสเราก็เอาลงไปเลยค่ะ
สอนได้เลยครับสำเร็จจริงๆแต่โอกาสสำเร็จมันก็ อาจจะยากนะครับเพราะว่ามันซ้ำไปซ้ำมาจนคนดูเบื่อ
ฟังแต่ก็ยังไม่เข้าใจฟัง YouTube เขาสอนวิธีการทำ YouTube
จากคุณดรีมบอกว่า วันนี้นั่งออกเสียงเอฟเฟกต์นะครับผม
มันก็ยากอยู่นะคะ
ละเมิดลิขสิทธิ์ไหมครับอันนี้ทำได้ครับผมว่าเสียงเอฟเฟกต์ฟ้าผ่าฟ้าร้องแบบนี้ไม่น่ามีปัญหานะครับ
ผักอันนี้ก็จะมีนี่ค่ะ
ครับ
เราจะเติมด้วยแล้วเข้าไปอบนะคะ เติม
ครับผม
เราก็จะเอาลงไปในเครื่องอย่างนี้เลยนะคะเพื่อน
จากคุณไต่เทพสวัสดีครับผมโอ้ นะคนติดตาม 700,000 กว่าโอ้ยินดีด้วยนะครับ
ลงไปในหม้อเลยลงไปในหม้อ ลงไปในหม้อ
ต่อมาครับผม
ลงไปในหม้อเลยค่ะ ฝานี้เราก็จะปิดอย่างนี้เลย
แป๊บนึงนะครับ
นะคะ
จากพี่อัชราบอกว่าถ้าเราเอาบ้านลองและคนละเมลแต่เน็ตเดียวกัน
เอาเข้าเตาอบเลย ตอนนี้ เสร็จแล้ววิวิจะเอาเตาเข้าเตาอบแล้วน่าทานมาก
เรา แต่ ถ้าเราผิดกฎแล้วเรามีเสี่ยงครับเพราะระบบ
ปิดฝาก่อน ใส่โถอบเลยค่ะ
เจออย่างนี้เลยว่าคนคนเดียวกัน
เนื้อสันใน
โอกาสที่จะเจอข้อหาว่า
ครึ่งกิโลค่ะอบครึ่งกิโลเดี๋ยวมันจะไม่หมดนะดูสิ
คลิกโฆษณา ตัวเอง อาจจะโดนปิดสร้างรายได้ 30 วันนะครับผ่านกฎแล้วกันอย่าไป
ใส่เติมสีสันใส่แครอท
หรือถ้าเราไม่ผ่านกฎก็อย่าไปทำเลยครับผมว่ามันเสียเวลานะ
แล้วก็ เสียบกระเทียมเห็นไหมยัดกระเทียมเอามีดกรีดกรีดในเนื้อ
เอาเวลาไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เอาเวลาไปพัฒนาตัวเองดีกว่าเยอะเลยนะครับ
แล้วก็จะมีหมักด้วยซอส
คน
กระเทียมพริกไทยลงไปแล้วก็หมักแล้วอบแล้วค่ะ
มีประโยชน์อยู่ดีนะครับผม
ฝรั่งเขาจะชอบเนื้ออบไปเอาเข้าเตาอบเลย เอาเข้าเตาอบไป เข้าเตาอบเลยค่ะ
จากช่องเพชรสด เพชรสมรทีวีนะครับผม
เข้าเตาอบเลยตอนนี้
I have done
นำเข้าเตาอบเล
3 years with my channel
ยไปเลยไปเลยไปเลย
almost 3 years
ไป เลย
oh my god 176
ไปเลยนำเข้าเตาอบเลยค่ะ
get anything almost 2 years
เดี๋ยวมันจะไม่ทันกินนะคะต้อง 1 ชั่วโมงนะนี่1 ชั่วโมงนะคะ
อันนี้ก็คือว่า ทำต่อกันได้เลยนะครับผมส่วนตัวนะ
เมนูนี้1ชั่วโมงไปแล้ว
ถ้าเราเนี่ย ไม่ได้ทำผิดอะไรเราสามารถตอบได้เลยนะ
ตืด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 ไปแล้วนี่
ก็ตอบภาษาไทยแล้วกันนะครับ ภาษาอังกฤษถ้าจะตอบเนี่ยพรุ่งนี้เช้ายังตอบไม่ได้เลยนะนึกศัพท์ไม่ออกครับผม
ตืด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 ไปแล้วตืดตืดไปแล้ว ตึ๊บ
สังเกตอย่างไรว่าช่องมันปิดสร้างรายได้ครับ
เสร็จสิ้นเดี๋ยวพวกเราก็ต้องรอก่อน1ชั่วโมงนะคะ รอก่อนเข้าไปอบแล้วค่ะ
มาแจ้งนะ
รอก่อน1 ชั่วโมง
โอเคครับมีท่านไหนจะโทรปรึกษาอีกไหมครับผม
เห็นไหม วิ่งวิ่งอันนี้
สุดท้ายแล้วครับ
อภิคอนเซปต์ว่าจะมาทำเค้กผลไม้
มีอีกหนึ่งท่านนะครับ
วิ่งวิ่ง ผลไม้ที่เมืองนอก
ดูนะ
มีแอปเปิ้ลมีหลายอย่างนะคะ แผนกวิตามินซี
โอเคครับผมรับสายก่อนดีกว่าครับ
วิวิชอบผลไม้ค่ะ
สวัสดีครับ
มาเลย เดี๋ยวขณะนั่งรอเราก็ทำ Kartoffeln ไปก่อน มันฝรั่ง
ไลฟ์ก่อนครับพี่